สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะในการไต่แรงยังไงให้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ ซึ่งบอกก่อนนะครับว่าผมก็เล่น FIFA Mobile ซีซั่นนี้เป็นซีซั่นแรกเหมือนกันนะครับ ส่วนเทคนิคจะมีอะไรนั้นติดตามในคลิปได้เลยครับ สำหรับเทคนิคแรกนะครับคือการยิงไกลฮะการยิงไกลใน meta นี้หรือนะ patch ปัจจุบันเนี่ยนะครับเป็นลูกเข้าทำที่ได้ผลประสิทธิภาพได้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าโกเนี่ยจะรับไม่ได้ไม่ว่าลูกจะพุ่งหรือลูกปั่นนะครับถ้าหาเหลี่ยมดีๆเนี่ยแล้วนักเตะ long shot แม่นๆเนี่ยนะครับโอกาสเข้าเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เพราะว่าเราจะเจอคนที่คุมกองหลังเนี่ยประมาณสองรูปแบบ รูปแบบแรกคือการเข้าเร็ว press เร็วและก็เข้าพรวดนะครับสองคือยืนประกบประคองบอลไว้ถ้าเจอพวกดักบอลหรือว่ายืนประคองบอลเนี่ยให้หาจังหวะซัดไกลทันทีนะครับจะทำให้ได้ประตูเนี่ยค่อนข้างง่าย ในส่วนเทคนิคที่สองเนี่ยคือการใช้ skill ครับหากเราเจอกองหลังสายเข้าเร็วเข้าพรวดนะครับให้พยายามหาจังหวะใช้ skill ซึ่ง skill ที่โกงๆนะครับอย่าง lane change เราสามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าที่ผมเคยทำไว้ได้นะครับ patch นี้เนี่ยด้วยความที่ เอ ไอ เนี่ยหากเราใส่ skill ใส่เขาเนี่ยมักจะยืนเอ๋อนะครับทำให้เรามีจังหวะหลุดเข้าไปยิงกันในคลิปได้เลยนะครับผมแถมให้เพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับสำหรับ การใช้ skill นะครับซึ่งบางโอกาสเนี่ยมันสามารถใช้ skill ได้เลยนะครับจังหวะที่เราโดนดึงอย่างเงี้ยเห็นปะผมพยายามจะโดนดึงนะครับแล้วก็ใช้ lane change ครับถ้าเกิดว่าผมฝืนต่ออีกหน่อยผมอาจจะโดนเขาเบียดนะครับแล้วก็แล้วก็แล้วก็ยิงไม่เข้านะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้ skill เนี่ย มันจะเออเหมือนชะงักไปอะครับลองฝึกกันดูนะครับ สำหรับเทคนิคที่สามนะครับพยายามอย่าให้กองหลังเราเข้าพรวดครับแน่นอนครับเกมนี้หากเราเข้าพรวดนะครับกองหลังเราจะหลุดง่ายนะครับยิ่งถ้านักเตะเราเนี่ยไม่เก่ง เอ ไอ มันยิงตำแหน่งไม่ดีครับทำให้กองหน้าที่เขาเก่งกว่ากองหลังเราเนี่ยจะหาช่องทำประตูได้ค่อนข้างง่ายนะครับ อย่างเช่นจังหวะนี้นะครับผมเนี่ยเมสซี่เขาได้บอลนะครับผมสวิตช์ตัวมาที่นูโน่โกเมสนะครับและให้กิลลิตเนี่ยวิ่งตามหลังกลับมานะครับ สังเกตดีว่าผมเหมือนจะเข้านะฮะแต่ว่าผมยืนรอบอลครับไม่เข้าครับผมรอให้เขาใช้ skill ก่อนผมผมรู้ว่าเขาต้องใช้ skill แน่แล้วผมก็ค่อยตัดบอลครับ เนี่ยฮะง่ายๆเลยครับจังหวะนี้ เนี่ยครับพยายามเล่นลูกอย่างเงี้ยครับถ้าเราทำลูกอย่างนี้ได้บ่อยๆนะครับเขาก็จะบุกเราไม่ได้ครับ ในส่วนของเทคนิคสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะครับในแนวรุกเนี่ยเราพยายามใช้นักเตะที่ถนัดสองเท้านะครับหรือว่าใช้เท้าข้างที่ไม่ถนัดเนี่ยให้มีสีนะครับ เพราะว่าจะทำให้เราไม่ต้องหาเหลี่ยมมุมยิงไปทิศทางเท้าที่ไม่ถนัดนะครับด้วยความที่ว่าเกมเนี่ยมันเพิ่งเปิดมาใหม่ใช่ไหมครับค่าพลังการจบสกอร์หรือว่า long shot ของการ์ดเนี่ยอาจจะยังไม่เยอะนะครับเลยทำให้เรายิงเท้าข้างที่ไม่ถนัดเนี่ยออกประตูค่อนข้างบ่อยคือออกจากกรอบอะไรอย่างเงี้ยฮะแน่นอนครับถ้าหากเราพลิกไปเท้าที่ถนัดเนี่ยย่อมมีโอกาสที่คู่ต่อสู้เนี่ยจะแย่งบอลกลับไปได้สูงนะครับเกมนี้เนี่ยหากเรามีจังหวะเพียงเสี้ยววินาทีเนี่ยก็ควรยิงเลยนะครับเพราะว่า เอ ไอ เนี่ยโกของมันค่อนข้างโง่นะฮะทำให้เรายิงเข้าเนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับสี่เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ใช้ไต่แรง H ทู H สำหรับมือใหม่นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับยังไงถ้าเกิดชอบใจก็กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับบาย